เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2025 หัวข้อ จงถ่อมตนอยู่เสมอ ข้อพระคำหลัก ยากอบ บทที่ 4 ข้อที่ 6 6 แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ อ่านพระคัมภีร์ 1 ซามูเอล บทที่ 9 ข้อที่ 6 ถึง 10 6 แต่คนใช้ตอบท่านว่า ดูเถิด มีคนของพระเจ้าคนหนึ่งในเมืองนี้ เป็นคนที่เขานับถือกันมาก สิ่งที่ท่านพูดนั้นเป็นไปตามที่พูดนั้นทุกอย่าง ให้เราไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ บางทีท่านจะบอกเราถึงทางซึ่งเราควรไป 7 แล้วซาอูลพูดกับคนใช้ของท่านว่า แต่ดูสิ ถ้าเราไป เราจะเอาอะไรไปให้ชายผู้นั้น เพราะขนมปังในย่ามของเราก็หมดแล้ว เราไม่มีของขวัญที่จะนำไปให้แก่คนของพระเจ้า เรามีอะไรบ้าง 8 คนใช้ตอบซาอูลอีกว่า ในมือข้ามีเงินอยู่1/4 เชเคลและข้าจะให้แก่คนของพระเจ้า เพื่อท่านจะบอกทางให้เรา 9 ในอิสราเอลสมัยก่อน เมื่อคนใดจะไปทูลถามพระเจ้า เขาพูดว่า มาเถอะ ให้เราไปหาผู้ทำนายกัน เพราะในสมัยก่อนเรียกผู้เผยพระวจนะในสมัยนี้ว่าผู้ทำนาย 10 ซาอูลจึงพูดกับคนใช้ของท่านว่า พูดดีนี่ มาให้เราไปกันเถอะ พวกเขาจึงไปที่เมืองซึ่งคนของพระเจ้าอยู่ เนื้อหา ซาอูลเป็นชายหนุ่มที่ถ่อมตนก่อนที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล วันหนึ่ง บิดาของเขามอบหมายให้เขาตามหาลาที่หายไป ระหว่างการค้นหา ซาอูลได้แสวงหาการนำทางจากพระเจ้า และสิ่งนี้นำเขาไปสู่ผู้รับใช้พระเจ้าซามูเอล ผู้ซึ่งบอกเขาว่าจะหาลาได้ที่ไหน และยังได้เจิมตั้งเขาให้เป็นกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลอีกด้วย เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ซาอูลผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถ่อมตน กลับกลายเป็นคนหยิ่งยโสและไม่เชื่อฟังพระเจ้าหลังจากที่ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล น่าเศร้าที่วัยรุ่นหลายคนลงเอยเหมือนซาอูล กบฏต่อคำสั่งของพระเจ้าหลังจากที่พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของพวกเขาแล้ว ท่านที่รักของผม โปรดอย่าเป็นเหมือนซาอูลเลย ท่านที่รัก พระเจ้าทรงสนพระทัยในทุกรายละเอียดในชีวิตท่าน ตั้งแต่การแต่งกาย ไปจนถึงแบบอย่างของเพื่อน เพื่อนคู่ใจที่อยากให้แต่งงานด้วย ธุรกิจที่ท่านอยากทำ การเลือกลงทุนทางการเงิน ความสัมพันธ์กับพ่อแม่และญาติพี่น้อง และอื่นๆ นี่คือเหตุผลที่ท่านต้องเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าตามพระวจนะของพระองค์ในทุกแง่มุมของชีวิต ท่านต้องไม่เป็นเหมือนซาอูล ผู้ซึ่งแม้พระเจ้าจะทรงช่วยเหลือและโปรดปราน แต่กลับเลือกที่จะไม่เคารพคำสั่งสอนของพระองค์ใน 1 ซามูเอล บทที่ 15 ข้อที่ 1 ถึง 23 จงถ่อมใจต่อพระเจ้า แล้วพระองค์จะทรงเชิดชูท่านให้สูงขึ้นไปอีก ประเด็นคำอธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้า โปรดทรงช่วยให้ข้าพระองค์ถ่อมใจต่อพระองค์ตลอดชีวิตของข้าพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน